ในทางโลก หลายๆคนอาจจะหวังเพราะเข้าใจผิดว่ามันมีสิ่งที่สมหวัง แต่จริงๆแล้วในทางธรรมไม่เคยมีอะไรสมหวังเลย เพราะว่าสภาพธรรมทุกๆอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ชั่วขณะเดียวแป๊บเดียวก็ดับแล้ว ฉะนั้นเพราะธรรมชาติเหล่านั้นธาตุเหล่านั้นดับ ทุกคนในโลกนี้จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะสมหวัง ถ้าพูดแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเจ็บปวดมากสำหรับปุถุชนผู้ที่ยังหวังว่าจะมีความสมหวัง แต่อาจารย์ก็อยากจะบอกทุกคนว่าความสุขที่มันเกิดขึ้นในจิตต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนั้นแหละ มันคือสิ่งที่ทุกคนหวัง ถ้าเราจะสร้างความสุขนั้นให้เกิดขึ้นต่อเนื่องในจิต เราต้องมีสติสัมปชัญญะ เราจะต้องเข้าใจโลกแล้วก็ปล่อยวางได้ ถ้าเราไม่สามารถเข้าใจโลก ไม่สามารถปล่อยวางได้ ไม่สามารถมีสติสัมปชัญญะได้
ชื่อว่าสัมมาสติกำลังปรากฏกำลังทำงานจริงไหมคะแทนพี่เอาดอกสีเหลืองออก ตาพี่แสงเนี่ยมันตาถั่ว มันไม่รู้